บทบาทใหม่ไอดอลสาวขวัญใจหนุ่มๆคนนี้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกป้ายแดง แฟนคลับกำลังจะได้ดูซีรีส์วัยรุ่นเรื่อง The Rhythm of My Life จังหวะชีวิตลิขิตฝันผลงานการผลิตของบริษัท เจ เอส แอล Global Media จำกัดที่ขนทัพนักแสดงทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ตบเท้าเข้าร่วมแสดง โดยเรื่องนี้นำแสดงโดยสองพระนางป้ายแดง อย่างต้นต้นหนที่ควงคู่มากับโมบาย BNK สี่สิบแปด เจเจ แดนพฤกษ์พยุง สมมาตรไพหิรัน นาฏยุวทิพย์ และสำหรับโมบายถือเป็นอีกก้าว เพราะก่อนหน้านี้เป็นที่ทราบกันดีว่าเธอนั้นคือไอดอลสาว และตอนนี้ผันตัวเองมาเป็นนางเอกแล้ว เอาเป็นว่าแฟนคลับต่างส่งกำลังใจให้เธออย่างมากมายเลยค่ะ